ไม่ทำอะไร
Skidamarink a dink a dink, skidamarink a doo.
เอาด้านข้างบน
I love you.
อันนี้คืออะไร
คือรายชื่อผู้โชคดีไงลูก เดี๋ยวเราก็ตัดใช่ไหม ตัดเสร็จแล้วน้องก็จับมา5ชื่อ น้องจะเล่นกับแม่ไหม น้องจะเล่นกับแม่ไหมคะ ไหมคะ
เจอโอ้ดีมันหล่น
เดี๋ยวแม่ตัดแล้วน้องก็พับใส่ในกล่องนะคะ
น้องพักไม่เป็น
เดี๋ยวแม่จะสอนให้นะคะ
แต่ น้ำเป็นพินจัดนะแล้วน้ำเป็นพินตัดจนใจสำเร็จแล้วแม่จะพักใส่ในตอนนะ
ค่ะ
ถ้าปัดนี้ใช่ไหม
ค่ะ เดี๋ยวแม่จะสอนให้นะคะ
จ้า พักให้มันเป็นเป็ดจ้าจ้า
หรอค่ะ
จ้า
เป็ดกับกับอีกอันหนึ่งลูก อันนี้พับ แล้วเราก็จับสลากนะคะ โอเค
จ้าจ้าปิดอันนี้แล้ว ทำกินน้ำเสาด้วยนะ
ค่ะ น้องพิงตัดกระดาษแล้วใช่ไหมคะ มีรายชื่อใช่ไหมคะ รายชื่อทุกคนเลย
ไม่ได้ตัดตลาด
ไม่ได้ตัดฉีกเอาใช่ไหมคะ
ไม่
อุ้ย <laughs> อ่ะต่อไปเอารายชื่อใส่ ในกระป๋องสีชมพูเลยลูก ค่ะ
อันนี้
ค่ะ ใส่ทั้งหมดเลย ค่ะ หยิบใส่ทั้งหมดเลย ค่ะ หยิบใส่ทั้งหมดเลย
ชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้เหรอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราค่อยอ่าน เดี๋ยวเราจับแล้วเราอ่านนะคะ ใส่เลยลูก ให้แม่ช่วยไหม
มาช่วยต่อ เฮ้ยมันหล่นแล้วอ่ะ
หล่นน้องก็เก็บสิลูก เก็บก่อนแล้ว
เฮ้ยหล่นอีกแล้วนี่ หล่นเข้าไปที่ในตู้ฟ้าเลย อุ้ยอันนี้ตู้เนาะ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นตู้แต่
รีบ
ถ้านั้นฉี่ปานนี้มันจะตะหล่นบุ้มเลย
ๆค่ะ
อันนี้ตู้พี่วาเลนติน่าให้นะ
ค่ะต่อไปคนคนคน
ฮะ
คนเอามือคนแล้วผสมกัน เอามือคนผสมกันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก่อนลูก น้องเวียงพิงต้องบอกก่อน น้องเวียงพิงบอกก่อนน้องเวียงพิงอมเพียงก่อนลูก อมเพียง
เอาเพียง
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะจ๊ะ
น้องเวียงพิงจะจับแล้วนะ
น้องเป็นตาตัดแล้วนะ
จับมาหนึ่ง คนที่หนึ่งใครเป็นผู้โชคดีดูซิกลับด้านลูกกลับด้านลง กลับด้านแม่ไม่เห็นน้องน้องจับสองมือตรงนี้ ว่าชื่ออะไร ท่านที่หนึ่งนะคะชื่อนะคะ
ชื่ออะไร
โอเค
เราไว้ที่ไหน
ไม่เอากลับไว้ที่เดิม
ฮะ
เอาวางตรงนั้นลูกวางบนโซฟาต่อไปท่านที่สองจับเลย ท่านสอง ชื่อว่าคุณน้าข้าวฟ่างนะคะ ต่อไปวาง ท่านที่สาม
ตอนนี้มันทับพูดฉี่
ค่ะฉีกนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก ที่สามอาจารย์ ค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ มันถือว่า
อาจจะจับสิลูก
อะไรอ่ะ
ท่านที่สามนะคะคุณนะอาสาคามินะคะ โอเควาง
แบบนี้นะ
ค่ะท่านที่สี่ กลับด้านลูก ชื่อว่าแม่ไม่เห็น คุณนะวิภาดานะคะ อาจับวาง ต่อไปสุดท้าย
ไม่ใช่สุดท้าย
ไม่ใช่แล้วเราจับ5คนไงลูก หรือว่าเราจะแจกหมด แจกหมดดีไหม แจกหมดดีไหมคะ แจกหมดนะคะ เดี๋ยวน้องเวียงพิงจับมาอีกคนนึงแล้วนอกนั้นจะแจกหมดโอเค กลับด้าน ท่านผู้โชคดีคนสุดท้ายคุณนะสิริยากรนะคะ เอาต่อไป น้องพิงจะแจกหมดใช่ไหม
จ้า
เดี๋ยวก่อนไม่มาผสมกันนะลูก เดี๋ยว ท่านที่เหลือนะคะน้องเวียงพิงใจดีจะแจกหมด จะเป็นรูป
อุ้ย มันเหลือไหม
เหลือค่ะจะเป็นรูปจาก โปสเตอร์จากร้านน้องเวียงพิงนะคะ
ตา
จ้ะแจกหมดเลยใช่ไหมให้ใครบ้างดูสิ
จับต้อง
กลับด้าน นี่คุณน้ำมนวิภานะคะ ใช่ไหม ค่ะ
เอาวาง
เอาวาง
อันนี้
ค่ะ
วางไว้ข้างบนพี่วางหนี ไป นู่นเลย
อ่ะต่อไปจับ ผู้โชคดีที่จะได้รับโปสการ์ดร้านน้องเวียงพิงต่อไปคุณนะแม่ไม่เห็นนะลูก คุณนะยามินนะคะ โอเค วางเลยอ่ะต่อไป ชื่อว่าคุณน้าน้ำฝนนะคะ วางเลย
วางที่ไหน
ที่บนโซฟานั่นแหละลูก ต่อไป
ต่อไป
คุณนะ วีรานะคะวีราวางเลย
ไม่อันนี้มันเป็นลวดอะไรนี่
ไม่ตั้งใจแล้วไปตั้งใจอย่างอื่นแล้ว
นี่คืออะไรอ่ะ
มียีราฟด้วยเห็นไหม ยีราฟอยู่ไหน
นี่อ่ะนี่อ่ะ
ฮิปโปโปเตมัส
นี่อ่ะ
สิงโต
นี่อ่ะ
พี่เสือ
นี
ค่ะโอเคจับต่อไหมหรือว่าไม่เล่นแล้ว
่ แต่นี่ อันนี้ เอาพัดเอา ทอนตอนที่
คนก็คนสิคะ
ทำแบบไหนจ๊ะ
เอามือคนคนคนโรเรนโรเรนเลยคนเลยค่ะ ค่ะ เพียงด้วยอมเพียงด้วย <laughs>
ไม่ได้แม่ทอนตัวนี้
ไม่คนเหรอโอเค อ้าว
นะ
จับเลยค่ะ ต่อไป กลับด้านมาให้แม่ ต่อไปคุณนะจีราพรนะคะ ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อยค่ะ
From your friends.
ยกกระดาษนะลูก
Oh, skinnamarinka-dink-a-dink, skinnamarinka-doo.
แม่ไม่เห็นชื่อไง
I
โอเคคุณนะจีราพรนะคะ
love you. Shh, whisper.
<laughs>
Skinnamarinka-dink-a-dink, skinnamarinka-doo. I love you. Skinnamarinka-dink-a-dink, skinnamarinka-doo.
ต่อไปคุณนะ I am
I love
อะไรนะคะ
you. Loud voice.
แต่ไป ทุนได้
I love you in the morning and in the afternoon. I love you in the evening and
นี่อะไรเด็กนี่
underneath the moon.
ค่ะ
Oh, skinnamarinka-dink-a-dink, skinnamarinka-doo. I
เราก็ตัดเลย
love you.
ค่ะ
I love you. Last time. I love you.